Your Boy ที เจ กับ Lazy Roxy กลับมาแล้วนะครับน้องๆเจอกันได้ที่ตู้ Lucky Royale ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผมน้องๆ skin แรกยิงแรงจนหมดแม็ก skin แรกของ Cross มาแล้วนะครับผม Q Spark Shinobi นะครับผมเพิ่มระยะถึงสอง damage หนึ่งนะครับน้องๆ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena FreeFire แล้วก็ เอฟ ซี ช่องที่รักจ๋า ชาแนลทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้มี สอง กิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือชุด Lazy Roxy กับ Your Boy ที เจ ที่ลุงใส่อยู่นี้เองนะครับผมกลับมาแล้วนะฮะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีหรือว่าต้องการนะครับหรือว่ารอคอยอยู่ก็สามารถไปสุ่มได้นะฮะก็นำโทเค็นไปแลกได้เหมือนกันนะครับผมอ่านี่ก็เท่ลุงบอกเลยแล้วก็อีกชุดหนึ่งลุงก็ชอบมากเลยทางด้านของมายาลาบกับออร์แกนิกนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนเนาะสำหรับอ่ามามายาลาบกับออร์แกนิกนะครับผมสุ่มชุดนี้ไปก่อนทางด้านของยูบอทีเจกับเลซี่ล็อกซี่นะครับผม อ่ะไปดูกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่านะครับเรามีแล้วเนาะชุดเนาะไปดูปืนดีกว่าที่เข้ามาใหม่นี่นะครับผมเป็น skin แรกของคอสนะครับผมอ่าชื่อ skin ปืนคือ Q Spark Shinobi นะครับน้องๆนะอืม skin แรกนะครับผมยิงแรงด้วยนะครับ damage ถึงหนึ่งแล้วก็ระยะสองนะครับ แรงมากๆนะครับผม skin นี้นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยขอยืนดูนะ ปรับ ยาวมาก ปืนนี้มีสองโหมดด้วยนะครับผมเวลานั่งก็จะเปลี่ยนโหมดในการยิงนะครับเหมือนติด scope มาให้ด้วยลุงคิดว่าปืนนี้ยิงค่อนข้างแรงนะต้นเกมนี่ใครได้ถือก่อนนี่ถือว่าได้เปรียบเลยเพราะว่าติด scope มาด้วยแล้วก็เปลี่ยนโหมดการยิงได้ด้วยเป็นปืนเป็นกลอะไรประมาณนี้ ลุงเคยจับนะยิงเนี่ยโอ้โหอย่างลั่นเร็วอยู่นะเนี่ยตัวเนี้ย ค่อนข้างดีเลยนะครับใครได้ต้นเกมนี่ปืนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผม มาเนี่ยน้องๆจำไว้นะ เหมือนที่ลุงเคยบอกนะครับผม skin ปืนต้องดีที่สุดนะครับผมนี่คือ skin ปืนแรกของคอสนะครับผม อ่ะบัตรที่ลุงเคยแนะนำน้องๆนะครับว่าเก็บสะสมไว้มีกิจกรรมมาจากร้านค้าลดราคาหรือว่าร้านค้าโมโคร้านค้ามืด ก็สะสมไว้นี่แหละครับลุงก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยลุงมีอยู่แปดสิบหกใบนะฮะมาดูนะฮะว่าจะออกหรือเปล่าสำหรับ แปดสิบหกใบฟรีของลุงนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมลุงก็จะใช้ยังขอใช้สูตรเดิมกันนะครับผมหมุนหมุนหมุนนี่แหละนะฮะมาต้องมานะสิหมุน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 ให้ จี เอ็ม มันเวียนหัวนะครับน้องๆแล้วก็ ลุงจะไปที่สิบใบเลยนะครับผมจัดไป ปึ๊บมาเปล่ากองทองกองทองเอ้ยกองทองกองทองน้องกองทอง ออกเปล่าออกเปล่าเอาเอาโอ้โหพีเก้าศูนย์โอ้โหได้มา โอ้โหทองเยอะแยะมากมายเลยออก พี เก้าสิบ โอ้โห เอ ดับเบิลยู นะครับผมได้คอสมาใช้อยู่หนึ่งวันนะฮะ อุ้ยลุ้นตกตกใจ โอเคครับผม สักครู่นะครับผมสำหรับคนที่เชิญมานะฮะ ต่อไปอีกสิบใบลุงก็จะจัดอีกสิบใบเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวอีกครั้งเกือบไปแล้ว หมุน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 ให้ จี เอ็ม มันเวียนหัว จี เอ็ม ต้องเวียนหัวเวียนหัวแล้วก็ จี เอ็ม ก็จะล็อกไม่ได้ก็จะออกทันทีสิบใบ มากองทองกองทองอุ้ยกองทองอีกแล้วกองทองเพียบเลยเฮ้ยกองทองมามาอ้าวผีกระสุนอีกแล้วผีกระสุนอีกแล้วเฮ้ยออกเลยออกเลยออกเลยโอ้โหออกเลยครับน้องสูตรของลุงเป็นยังไงนะครับผมโอ้โหออกเลยนะครับผมโอ้โหสูตรนี้นะสุดยอดน้องๆออกเลยนะครับผมโอ้โห นี่เรียบร้อยครับน้องๆเป็นยังไงล่ะครับผมสูตรลูก จี เอ็ม นะครับผมน้องๆ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับบัตรฟรียังไม่หมดเลยนะครับน้องๆนะหมดไปแค่สิบกว่าใบเท่านั้นเองแต่ลุงใช้ไปอ่าใช้ไปยี่สิบใบแต่ออกครั้งที่สิบกว่านี่แหละนะ ก็แตกเลยทันทีนะครับสำหรับสูตรของลุงนะครับผมโอ้โห
Okay.
ก็รับของรางวัลก่อน ปึ้มตรงนี้นะฮะน้องๆนะอย่าลืมรับของรางวัลแล้วก็เก็บบัตรฟรีไว้ต่อสะสมบัตรฟรีไปเรื่อยๆนะครับน้องๆนะแล้วน้องๆก็ อ่ะจะได้ดีเหมือนลุงนี่เองนะครับผมแน่ skin ปืนเราต้องดีที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะจับปืนอะไรเราต้องมีปืนที่ดีที่สุดนะครับน้องๆนะ ไปไปดูปืนกันดีกว่านะครับโอ้ยออกง่ายออกได้ motherfucker จริงๆ มามาดูปืนกันดีกว่านะครับได้ พี เก้าสิบ มาด้วยเมื่อกี้นะลุงมีแล้วนะสำหรับ พี เก้าสิบ อะไร skin เมื่อกี้ได้ เอ เค ตัวนี้มาอีกเหรอไม่เอาไม่เอาปืนอะไรอีกเมื่อกี้ที่ได้มานะครับผมนี่ไง อ๋อ พี เก้าสิบ ลุงมีแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นะฮะ พี เก้าสิบ นี่ลุงมีถาวรแล้วก็ยังให้ลุงมาอีกนะครับแล้วก็ sniper ลุงก็มีอ่า sniper ตัวนี้แล้วนะครับผมตัวท็อปเนาะ อ่ะไปดูปืนที่เราได้มาเมื่อสักครู่ดีกว่าเป็นทางด้านของปืนคอสนะครับผม ตัวนี้นะฮะ อ่ะคอสนะครับผม คิวอ่าคิวสปาร์คชิโนบินะครับผมอ่าลุงขอแรงอ่าโชว์หน้าล็อบบี้ไปเลยนะครับผม ปับนี่ โคตรเท่ ยืน มันใหญ่แต่มันเท่มากครับน้องๆนะโอ้โห ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับน้องๆสำหรับ skin ปืนคอสนะครับผมคิวสปาร์คชิโนบินะครับ ผมเป็นของลุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าใช้สูตรลุงนี่เองนะครับผมสูตรลูก
Time to slice and dice.
จี เอ็ม นี่เองนะครับผมแค่ยี่สิบใบนะฮะออกเลยทันทีนะครับบัตรฟรีนะครับน้องๆโอเคน้องๆก็สามารถไปใช้ตามได้นะครับผมสูตรลุงก็ยังขลังเหมือนเดิมนะครับน้องๆโอเคนะครับน้องๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยมีอยู่สองอย่างนะครับที่เข้ามาในวันนี้อ่าแล้วก็ของฟรีทั้งหลายที่ลุงรีวิวไปน้องๆก็อย่าลืม ไปทำตามกิจกรรมแล้วก็รับของฟรีกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็ของฟรีนะครับปืนน้องๆโอเคนะฮะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าครับสุดยอดจริงๆเลยเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรมาให้น้องๆอีกนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆสวัสดีครับ